สวัสดีนะครับ คลิปนี้ผมจะมารวบรวมขั้นตอนวิธีการที่ผมติดตั้งตัววงกบไม้วงกลมขนาด หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับ ตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะครับ จะมาแนะนำขั้นตอนต่างๆนะครับ รวมถึงเทคนิคนะครับในการตัดกระจกต่างๆที่ใช้นะเพื่อเป็นแนวทางสำหรับใครเนี่ยที่อยากจะทำเองหรือว่าจะติดตั้งตัววงกบไม้ลักษณะแบบนี้ด้วยตนเองนะครับ รวมถึงตอนท้ายคลิปเนี่ยผมจะมาสรุปค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับในการติดตั้งวงกบไม้ขนาด หนึ่งจุดห้า เมตร ตัวนี้เนี่ยว่าใช้งบประมาณเท่าไหร่เพื่อใช้เป็นข้อมูลในการเปรียบเทียบได้นะครับ แล้วก็จะมาสรุปถึงข้อดีแล้วก็ข้อเสียด้วย เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ โดยสิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือเราต้องหาพื้นที่ที่เราจะติดตั้งตัววงกบไม้ก่อนนะครับ จากนั้นเนี่ยผมจะก่อตัวอิฐนะครับขึ้นมาสูงประมาณ หกสิบ เซนนะครับ แล้วก็ทำเป็นเอ็นทับหลังขึ้นมาอีก สิบ เซน มันจะสูงประมาณสัก เจ็ดสิบ เซนนะครับ ซึ่งความสูงตรงนี้ขึ้นอยู่กับเราเลยนะครับ ว่าเราต้องการเท่าไหร่นะ ของผมประมาณ เจ็ดสิบ เซนนะครับ จากนั้นเราก็จะทำการติดตั้งตัววงกบไม้นะครับ โดยการผมจะเอาไม้ที่มีความหนาตามที่เราต้องการติดตั้งวงกบเนี่ยไปทาบกับแนวเสานะครับ แล้วเอาเหล็กเนี่ยไปทาบไว้ จากนั้นนะครับเราก็จะไปซื้อวงกบมา ซึ่งวงกบตัวนี้มีขนาดความกว้างหรือว่า ไดมิเตอร์ อยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับ เราจะใช้ไม้นะครับตียึดนะครับตัววงกบในแนวดิ่งไว้นะครับ เพื่อเป็นการยึดระยะให้มันได้อยู่กับที่นะครับ จากนั้นเราก็จะไปทาบกับตัวเหล็กของเรา เมื่อหาระดับต่างๆของตัววงกบไม้ได้แล้วนะครับ เราก็จะก่อตัวอิฐเนี่ยขึ้นไปเลยนะครับ โดยระหว่างตัววงกบเองเนี่ยผมก็จะมีการตอกตะปูหรือว่ายิงสกรูเข้าไปด้วย เพื่อให้ตัวอิฐหรือว่าปูนของเราเนี่ยนะครับ ที่ก่อเข้าไปบริเวณวงกบเนี่ยมันยึดติดกับตัววงกบไม้ของเรานะครับ จากนั้นขั้นตอนตรงนี้เราก็ไล่ก่อตัวอิฐนะครับ ขึ้นไปให้สูงจนถึงด้านบนของตัววงกบไม้ แล้วเราก็จะทำเป็นเอ็นทับหลัง เพื่อทับด้านบนของวงกบไม้อีกทีหนึ่งนะครับ มันก็จะทำให้ตัววงกบไม้ตัวนี้เนี่ยมีความแข็งแรงแล้วก็แน่นหนามากๆเลยนะ เพราะว่าเราทำเอ็นทับหลังทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่างนะครับ นี่นะครับเราจะได้เป็นลักษณะออกมาแบบนี้แล้ว ถัดมาตรงนี้นะผมก็จะก่อตัวผนังขึ้นไปจนชนด้านบนเลย รวมถึงบริเวณด้านข้างตรงนี้เนี่ยผมก็มีการทำเป็นเสาเอ็นขึ้นไปด้วยนะครับ มันก็จะเพิ่มให้ตัวผนังตรงนี้เนี่ยมีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้น นี่นะครับ ตอนนี้เราได้ผนังที่ติดตั้งตัววงกบไม้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แบบนี้ สิ่งที่ทำถัดมานะครับ นั่นก็คือการฉาบนะครับ ตัวผนังทั้งหมดเลยนะครับ ที่เป็นวงกบตรงนี้ของเรานะครับ โดยการฉาบเนี่ยผมก็จะฉาบให้เสมอกับตัวขอบของวงกบไม้ของเราเลยนะครับ ความหนาในการฉาบ หลังจากที่เราฉาบเสร็จแล้วนะครับ ผมจะมีการเซาะร่องบริเวณขอบของวงกบไม้ด้วยนะครับ เพื่อตรงนี้จะทำให้เราเนี่ยเห็นตัววงกบไม้ได้เด่นชัดมากยิ่งขึ้น แล้วเวลาทำสีต่างๆเนี่ยก็จะสามารถทำสีได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ ในส่วนของด้านนอกก็เช่นเดียวกันนะครับ เราก็จะทำการฉาบนะให้เสมอกับตัวขอบของวงกบไม้นะครับ แล้วก็ทำการเซาะร่องลักษณะเดียวกับบริเวณด้านในเลย ซึ่งร่องต่างๆเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับเราต้องการเลยนะครับ อันนี้เราจะใช้เกียงนะครับ ปลายเกียงเนี่ยในการทำร่องนะครับ ความกว้างต่างๆก็ขึ้นอยู่กับเรานะครับ ถัดมานะก็จะเป็นขั้นตอนของการติดตั้งตัวกระจกนะครับ ซึ่งตัววงกบไม้ตัวนี้เนี่ยเขาจะทำไม้แยกออกมานะครับ เป็นสองส่วนตรงนี้นะครับ เราสามารถที่จะถอดไม้นะครับ ฝั่งนึงเนี่ยออกมาได้นะครับ ซึ่งเป็นแผ่นที่เอาไว้ประกบกระจกนะครับ ตัวนี้ผมก็จะมีการมาร์กตำแหน่งนะครับ ไว้ด้วยนะ เพื่อให้เราจำได้ว่าไม้ที่เราออกมาเนี่ยมันอยู่ตำแหน่งไหนของแต่ละอันนะครับ จากนั้นผมก็จะถอดไม้นะครับ ที่จะใช้ในการติดตั้งตัวกระจกเนี่ยออกมานะครับ ซึ่งเมื่อเราถอดมาแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นเป็นช่องสำหรับในการใส่กระจกนะครับ ตรงนี้ ต้องบอกว่าตอนแรกเนี่ยผมก็กะว่าจะซื้อกระจกมาตัดเองนะครับ แต่ทีนี้นะครับผม อาพอดีว่าจ้างให้ช่างเขามาติดตั้งกระจก ประตูให้นะ ผมก็เลยคิดว่าให้ช่างมืออาชีพเนี่ยตัดกระจกให้เลยน่าจะดีกว่านะครับ เพื่อความมั่นใจ เพราะผมก็ไม่เคยตัดกระจกวงกลมด้วยนะครับ โดยวิธีการเนี่ยช่างเขาก็จะเอาตัวกระจกนะครับ ที่มีขนาดใหญ่พอกับช่องของเราเนี่ยไปทาบนะครับ แล้วก็ใช้ตัวเมจิกในการขีดเส้นนะครับ ให้ได้ขนาดเท่ากับตัววงกบไม้ของเราเลยนะครับ แล้วก็จะมีการมาร์กตำแหน่งนะครับ ด้านบนด้านล่างมาไว้ด้วยนะ เพราะเวลาติดตั้งจะได้เอาเข้าไปติดตั้งได้ถูกนะครับ จากนั้นนะครับช่างก็จะทำการขีดเส้นนะครับ เพิ่มขึ้นนะครับ เพราะว่าไอ้เส้นที่เราขีดมาเนี่ยมันจะเท่ากับขนาดของช่องวงกบพอดีนะครับ แต่ตอนที่เราติดตั้งจริงๆเนี่ยตัวขนาดของกระจกเนี่ยมันต้องใหญ่กว่าเพื่อให้ใส่ในช่องของสำหรับการติดตั้งกระจกได้นะครับ ซึ่งตรงนี้เขาก็จะขีดเส้นออกมาอยู่ประมาณอีกสักความกว้างนะประมาณหนึ่งเซนนะไม่เกินหนึ่งเซนนะ อันนี้ขึ้นอยู่กับตัวช่องช่องว่างตรงที่เราถอดไม้ออกมาด้วยนะครับ ต้องดูนะว่ามันประมาณเท่าไหร่นะครับ เมื่อเราขีดเส้นตัวเส้นนี้ได้แล้วนะครับ ช่างก็จะใช้ตัวน้ำมันก๊าซนะครับในการลูบตามรอยนะครับที่เราจะตัดเลย ซึ่งน้ำมันก๊าซก็จะเป็นตัวช่วยหล่อลื่นนะครับทำให้ตัวการตัดเนี่ยนะครับไม่เกิดรอยแตกหรือรอยกระเทาะนะครับ โดยวิธีการเริ่มตัดเนี่ยช่างก็จะทำการตัดนะครับ โดยการตัดทีละครึ่งนะครับ หรือว่าจะตัดทีละ หนึ่งส่วนสี่ก็ได้นะ อันนี้ผมแนะนำนะครับ แต่จะเห็นว่าช่างเนี่ยเขาจะตัดรอบแรกเนี่ยครึ่งหนึ่งก่อนนะครับ ตรงนี้ก็ใช้เป็นตัวมีดตัดกระจกนะครับทั่วไปเลยนะครับ แล้วก็กรีดตามรอยนะครับ จากนั้นก็จะสามารถตัดออกมาได้ครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ ถัดมาเนี่ยช่างก็จะตัดอีกเสี้ยวหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็ประมาณหนึ่งส่วนสี่นะครับ จะค่อยๆตัดไปทีละน้อยนะครับ ตรงนี้จะไม่ได้ตัดอีกครึ่งหนึ่งเนาะ อันนี้ก็ก็ลองดูเป็นแนวทางเผื่อใครจะซื้อกระจกมาตัดเองนะครับ ลองดูเป็นแนวทางได้เนาะ แต่ก็ต้องบอกว่าผมไม่ได้ตัดเองนะครับ อันนี้คือให้ช่างมืออาชีพเขามาตัดให้เลยนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่รู้วิธีนะ ตอนแรกกะว่าจะซื้อมาตัดเองเหมือนกัน ต้องบอกว่าค่ากระจกตัวนี้เนี่ยนะครับ เป็นกระจกขนาด หก มิล อยู่ประมาณ สามพันห้าร้อย นะครับ ความกว้างที่ช่างเตรียมมาเนี่ยประมาณร้อย เอ่อ น่าจะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คูณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับ ส่วนวิธีการติดตั้งตัวไม้กลับไปนะครับ หลังจากที่เราจะเอากระจกเข้าไปใส่แล้วเนี่ย ผมก็ใช้เป็นปืน ปืนลมใส่ตัวตะปูเดี่ยวนะครับ ตัวนี้ จากนั้นนะครับ เราก็จะยกตัวกระจกเนี่ยเข้าไปติดตั้งเลยนะครับ แล้วก็เอาไม้ของเราเนี่ยมาใส่ตามตำแหน่ง แล้วก็ใช้ตัวปืนลมตัวนี้นะครับ ไล่ยิงนะครับ แต่ถ้าใครไม่มีเนี่ยก็แนะนำให้ใช้เป็นตะปูตัวน้อยๆในการตอกก็ได้นะครับ ค่อยๆตอกเข้าไป ก็น่าจะทำได้ ถ้าไม่มีปืนลมนะครับ นี่นะครับ ผมก็ไล่ใช้ปืนลมนะครับ ในการยิงตัวไม้ที่เราถอดออกมาเนี่ยให้ตรงตำแหน่งนะครับ แล้วก็ยิงเข้าไปนะ มันก็ทำให้กระจกของเราเนี่ยติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยลักษณะแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับก็เป็นขั้นตอนการติดตั้งกระจกประมาณนี้นะครับ ก็เชื่อว่าถ้าใครจะทำเองเนี่ยลองดูแนวทางตรงนี้สามารถที่จะเอาไปตัดกระจกได้เองนะครับ ถ้าเรามีตัวมีดตัดกระจก ถัดมาก็จะเป็นขั้นตอนของการทำสีตัววงกบไม้นะครับ ตรงนี้ก็จะไม่มีอะไรยากเนาะ ก็ก่อนทาสีเนี่ยแนะนำว่าให้ใช้ตัวเทปกาวย่นติดบริเวณขอบกระจกหน่อยนะ เพื่อไม่ให้สีที่เราทาเนี่ยไปโดนตัวขอบของกระจกนะครับ จากนั้นเราก็ขัดนะครับผิวของตัวไม้วงกบของเรานะครับ ตามที่เราต้องการนะครับ ความเรียบต่างๆได้เลยนะครับ แล้วส่วนการทำสีเนี่ยผมก็จะใช้สีรองพื้นนะครับ ตัว ดับเบิลยู ดับเบิลยู ห้าพัน ของ Woodtech ตัวนี้นะครับ ทาเข้าไปหนึ่งเที่ยว แล้วเราก็จะทิ้งไว้ประมาณสักสองชั่วโมงนะครับ เพื่อให้สีที่เราทาไปแล้วเนี่ยแห้งสนิทนะครับ อันนี้ก็ทาทั้งบริเวณด้านนอกแล้วก็ด้านในเลย จากนั้นเราก็จะลงสีย้อมไม้นะครับ อันนี้ก็เลือกสีได้เลย ผมใช้เป็น ดับเบิลยู ดับเบิลยู สามหนึ่งศูนย์สาม เป็นสีวอลนัทเงานะครับ ของ Woodtech เป็นตัว Hybrid Wood Guard ซึ่งตัวนี้จะช่วยป้องกันน้ำได้ด้วยนะครับ ป้องกันน้ำได้อย่างดีเลย ตรงนี้ผมจะทาทั้งหมดสองเที่ยวนะครับ เพราะว่า สองเที่ยวเนี่ยมันทำให้สีเนี่ยเป็นสีกำลังดีนะ ถ้าใครต้องการเข้มกว่านี้ก็สามารถทาสามเที่ยวก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่เลยต้องการความเข้มเท่าไหร่ นี่นะครับเราก็จะได้ตัวกระจกนะครับ วงกลมออกมาแบบนี้แล้วนะครับ ซึ่งงบประมาณที่ผมใช้ไปนะครับ ก็จะมีค่าวงกบขนาด หนึ่งจุดห้า เมตรเนี่ย อันนี้ซื้อจากออนไลน์มานะครับ ราคา ห้าพัน บาท ค่ากระจกในการติดตั้งนะครับ อยู่ที่ สามพันห้าร้อย ส่วนค่าสีนะครับ ผมใช้สีเก่าที่เหลืออยู่ด้วยนะ ผมตีราคาคร่าวๆประมาณสัก ห้าร้อย บาท รวมแล้วการติดตั้งวงกบไม้ตัวนี้นะครับ ขนาด หนึ่งจุดห้า เมตรเนี่ย ใช้งบประมาณไปประมาณ เก้าพัน บาทนะครับ ก็ลองเป็นข้อมูลในการเปรียบเทียบดูนะ สำหรับใครจะทำวงกบไม้ลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วเปรียบเทียบกับการติดตั้งกระจกทั่วไปนะครับ ก็ได้นะครับ ด้วยงบ เก้าพัน บาทเนี่ย มันแตกต่างกันอย่างไร ส่วนในเรื่องของข้อดีและข้อเสียนะครับ ข้อดีอย่างเดียวเลยที่ผมมองว่ามันได้ก็คือมันทำให้มุมบ้านของเรานะครับ ตรงนี้เนี่ยมันมีลักษณะสวยงามยิ่งขึ้นนะครับ เป็นลักษณะคล้ายๆกับคาเฟ่เลยนะครับ เราสามารถใช้เป็นที่ถ่ายรูปอะไรแบบนี้ได้นะครับ ส่วนข้อเสียอย่างแรกคือราคามันแพงกว่าการติดตั้งกระจก ทั่วไปหรือว่าเป็นหน้าต่างทั่วไปนะครับ และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยการติดตั้งก็ยากกว่าด้วยนะครับ แล้วข้อสุดท้ายนะที่เป็นข้อเสียคือลมมันผ่านไม่ได้นะ เพราะตรงนี้มันเป็นลักษณะคล้ายๆกับเป็นช่องแสงเท่านั้นนะครับ เราไม่สามารถเปิดหน้าต่างเพื่อให้ลมเข้าได้นะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลทั้งหมดที่ผมมาสรุปให้ฟังตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ ในส่วนของตัวผนังเองเนี่ยทั้งด้านนอกด้านในเดี๋ยวผมก็จะมีการทำสีอีกครั้งหนึ่งนะครับ มันก็จะทำให้ตัวโซนนี้นะครับ ทั้งในส่วนของด้านนอกทั้งด้านในเนี่ยก็อาจจะดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็มาแนะนำนะครับ ข้อมูลต่างๆไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นแนวทางนะครับสำหรับใครที่อยากจะติดตั้ง กระจกวงกลมแบบนี้ได้นะครับ ผมลองดูเป็นข้อมูลได้ คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ